นี่พี่เจียน The People Show ช่อง ห้า นะฮะ จะพาไปไหว้หลวงปู่ดำ
ค่ะ
แล้วก็มีงานบุญใหญ่งานกฐินด้วยนะฮะ ที่วัดโคกก่องวรารามอยู่ที่คอนสารชัยภูมิครับ
อืม
วันนี้เราจะไปไหว้หลวงปู่ดำและไปชมงานทอดกฐิน วัดโคกก่องวรารามอำเภอคลองสานจังหวัดชัยภูมิ ไปติดตามชมบรรยากาศกันเลยครับ
วันนี้ก็เป็นวันรวมบุญกฐิน ของคุณโยมแม่ทองปลื้มญาติ แล้วก็จะมีจตุปัจจัยมาถวาย วัดโคกก่องวรารามในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี่แหละก็จะมา จตุปัจจัยหรือว่าที่คุณญาติคุณโยมมามอบถวายวัด อาตมาคิดว่าจะสร้างห้องน้ำเพราะว่ายังไม่เสร็จเลยนะคุณโยม ยังสร้างห้องน้ำยังไม่เสร็จเลย ได้ทำแต่อะไรขึ้นมายังไม่ทันได้เสร็จก็จะ ได้จตุปัจจัยที่คุณโยม ญาติโยมที่นำกฐิน มาถวายที่วัดโคกกองก็จะ ได้ บูรณะปฏิสังขรณ์ ห้องน้ำวัดวาอารามที่ชำรุดทรุดโทรมเนาะโยมเนาะ ที่ วัดโคกกองวรารามก็คุณญาติคุณโยม อยากจะร่วมทำบุญเนาะอยากจะร่วมทำบุญ ก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรของอาตมานี่แหละก็ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง ห้า วัดโคกกองวรารามได้ขอขอให้คุณญาติคุณโยมอยากจะร่วมทำบุญ บูรณะปฏิสังขรณ์วัดโคกกองวราราม ร่วมกันสร้างห้องน้ำเนาะคุณโยมเนาะเรียนเชิญได้คุณโยมก็ขอเจริญพร
ที่ดงบังนะครับก็มีพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับพระหลวงปู่ดำนะครับที่ขุดเจอตั้งแต่ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เก้าสิบสาม นะครับก็ประมาณ เจ็ดสิบห้า ปีแล้วนะครับอยู่ในอุโบสถนะครับก็มากราบสักการะทุกปีนะครับทุกวันที่ สิบห้า เมษายนนะครับเรามีงานส่งน้ำแล้วก็ ทำบุญทุกปีนะครับ
คณกิจมัชฌิมา The People Show รายงานจากจังหวัดชัยภูมิครับ